ขุมทรัพย์สุชาติตันเจริญพ่อแท้ๆ ‘มดดำที่แท้ตำแหน่งใหญ่กว่าที่คิดเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลังรายการดังขอเทียบท้าแถวนนทบุรีไปเยี่ยมชมบารมีแห่งองค์แม่ ‘มดดำคชาภาตันเจริญว่าทำงานจนตัวขาดวิ่งรอกวันละหลายรายการตั้งแต่เช้ายันดึกแถมรับงานพรีเซนเตอร์เป็น10ผลิตภัณฑ์เพื่อทุ่มงบสุดตัวสร้างอาณาจักรริมน้ำให้พ่อและหลานๆได้แฮปปี้แบบครบวงจรโดยโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับ ‘มดดำคชาภาเราจะเห็นว่าเธอมีงานเป็นพิธีกรรายการสัมภาษณ์รายการข่าวมากมายล่าสุดเธอถูกสัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตตัวเองบ้างค่ะในรายการตีท้ายครัวเทปประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 66 มีบางช่วงบางตอน ‘มดดำยอมรับเคยแค้นพ่อสุชาติตันเจริญโดยบอกว่าอย่างที่บอกเมื่อก่อนเราไม่เคยเข้าใจพ่อนะเราเป็นถึงลูกรัฐมนตรีตอนนั้นเขาเป็นรัฐมนตรีเขาให้ตังวันเกิด ‘มดดำ 10,000 บาทเองอะคือฉันแค้นคือเมื่อก่อนแล้วเขาก็พูดว่ารุ่นพ่อพ่อว่าเก่งแล้วแต่รุ่นลูกจะต้องเก่งให้ได้มากกว่ารุ่นพ่อแล้วตัง 10,000 บาทเนี่ยอยากจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ไปต่อยอดเป็นร้อยล้านพันล้านให้พ่อดูนะบ้าหรือเปล่าพ่อตัง 10,000 บาทจะไปต่อยอดได้ยังไงมันเป็นคำถาม15 ปีคุณพ่อได้บอกต่อว่านั่นแหละจงใจให้เขาแล้วก็จงใจพูดเพราะว่าเวลาไปงานต่างๆไปอวยพรไปให้โอวาทครอบครัวจะเจริญได้รุ่นลูกมันต้องเก่งกว่ารุ่นพ่อถูกไหมถ้าลูกไม่เก่งกว่าพ่อถ้าลูกไม่เก่งกว่าพ่อครอบครัวนี้ก็หายไปเรื่อยๆผลสุดท้ายลูกขายสมบัติกินหมดแล้วมันก็หายไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นรุ่นลูกก็ต้องเก่งกว่าเลยให้ไป 10,000 บาทบอกให้เอาไปทำเป็นหมื่นล้านสำหรับสุชาติตันเจริญพ่อของ ‘มดดำนั้นใครหลายคนในแวดวงของนักการเมืองอาจจะรู้จักกันบ้างแล้วแต่ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดประวัติของเขาให้มากขึ้นโดยนายสุชาติตันเจริญเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2501 จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมจาก St. John State University ประเทศสหรัฐอเมริกาและปริญญาโทด้านการบริหารธุรกิจจาก Notre Dame de Namur University ประเทศสหรัฐอเมริกานายสุชาติเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทรา 9 สมัยเคยสังกัดพรรคการเมืองหลายพรรคทั้งพรรคประชาธิปไตยพรรคสามัคคีธรรมพรรคไทยพรรคชาติไทยพรรคไทยรักไทยเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในปีพ.ศ. 2535 และพ.ศ. 2538 เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในปีพ.ศ. 2548 สุชาติได้รับฉายาว่าตีกลางจากการทำหน้าที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรในแบบที่ไม่ยอมใครง่ายๆทางนี้ข้อมูลเมื่อปี 2562 ระบุว่านายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาคนที่ 1 จากพรรคพลังประชารัฐแจ้งสถานะโสดแจ้งทรัพย์สิน 12,107,000 1,352 บาท มีหนี้สินรวม 1,685,211 บาท มีรายได้รวม 256,800 บาท ไม่มีรายจ่าย อย่างไรก็ดีสำหรับความสัมพันธ์พ่อลูกของเขาและ ‘มดดำนั้น สุชาติได้บอกว่าภาคภูมิใจในตัวลูกคนนี้มาก มีความภูมิใจมาก เพราะว่าการที่ถูกเรียกว่าไฮโซ ‘มดดำ มันเหมือนเราไปเอาประโยชน์จากสังคม และอยู่เหนือสังคม แต่การที่เราเป็นพิธีกรคือการรับใช้สังคม รับใช้สื่อให้ประชาชนมีความสุข เราก็ภูมิใจ เขาทำด้วยตัวเอง ต่อสู้มาด้วยตัวเอง โดยที่พ่อไม่ได้เกี่ยวข้อง เพราะใจเขารักเราก็ยอมรับ ส่วนฉายาลูกที่ใครต่างตั้งให้ว่าเป็นคชาภาพญาเกนั้นได้ยินแล้วขำ ชื่อเขาคชาภาพญาเกคล้องจองดี เข้าใจตั้งเรื่องรสนิยมลูกรับได้มาตั้งนานแล้ว